มันสวย สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว อ่ะพี่แนนให้เอามองทางนี้มองทางนี้ สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ น้องไอติมน้องไอติมน้องไอติมเป็นลูกใคร เออสวัสดีซื้อพ่อซื้อแม่บ่ได้แล้ว <laughs> คอยเฮ็ดบาปเด็กมาอ่ะ พี่แนนให้ค่าขนมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยยอดชุดแขนสั่งหลังแจกอีกแล้ว
น้องโม่
โอ้
ฝากไอ้
เอา
ผู้ใดก็ได้แน่นแน่น
ค่ะ
ใส่ลำโพงตัวนี้ สายชาร์จมันอยู่ในกล่องถามไอ้โมดมันอยู่ใส่ โมด
บอสจะไปถ่ายรายการแล้วนะคะ
อันนี้โมดเอาใส่
พี่บอยกำลังจะไปถ่ายรายการแล้วก็
สายชาร์จอยู่ในกล่องที่โมดเอามาหมู่บ้าน
ก่อนไปก็ แจกเงินลูกน้องอีกแล้ว ลูกหมาน ลูกโศกมันมันลำรวยลำรวยอย่า
ผมสิไปอันท้ายรายการแล้วก็สิบ่ได้อยู่3 มื้ออันเบิ่งให้มันได้ซ้อมมื้อละสองรอบเด้อ
ค่ะ
บ่ต้องมีไผคุ้มไผล่ะคุ้มกันเลยเฮามันจ่อแล้ว
สู้ๆนะคะ
ต้องคุมเชิงไหม โอ๊ย เอาดังมาไก่กล่องไข่ลายมาสิบาย
เหมือนสนอเหมือนสนอ เหมือนสนอไปน้ำเนี่ยหัวหน้า
ค่ะ
ไปกันเด้อครับไปกัน
053ค่ะ
ของเขายังนี่
699โอเค เป็นยังก่อน
ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะพี่บอย อาบน้ำด้วยนะคะ อยู่ในชุดนอนไหม อาบน้ำด้วยนะคะ ไม่ยังล่ะ ว่าหนาวพออยู่แล้วลูกน้องดีใจมากๆวันนี้พี่น้อง แม่จ๋าอาการล้างหัวหนาวพออยู่เป็นจังไงคะ มันเป็นจังไงคะมันเป็นอิสระตี โอ้มีแจกต่อแจกต่อ แรง อุ้ยเสียงแหม แดดคักแท้ พี่น้อง โอ้เพิ่นแจกเงินเสิร์ฟพร้อม พี่บอย พี่บอยอันบอกให้แน่นออกไปเอาเงินมา10,000ค่ะพี่น้องมาแจกน้องๆทุกคนพี่น้องว่ามันสิเหลือหรือมันสิบ่พอหรือมันสิเบิดหรือมันสิแนวใด
เต้
ย่า
เต้ถ่ายเหรอว่าอะไรฝากพี่เต้ถ่าย
แจก น้องๆแดนเซอร์ด้วยน้องๆแดนเซอร์แห่งหลายเด้อตลอดกว่าคนหุ่น
เดี๋ยวไอ้บ่อยู่3มื้อ
เลิศบ่
บ่อยู่3มื้อก็ต้องลั่นคือเก่าแล้วก็ลงเพลงผู้ใดนัดมือไป เพลงฟินาเล่ ครับเดี๋ยวห้องก็สิได้ซ้อมใส่นั่งใส่ดนตรีแล้วถ้าดนตรีมันแล้วเร็วห้องก็ได้เร็ว
ไปทีมไลฟ์สดไปปุ่น
ไอ้แจกค่าน้ำ
ว้าว
เอ้า
น่ารัก
ตอบรับค่ะ
ไปส่งแล้วก่อน
น่ารัก
ว่ามันมีฉากว่ามันฉากเจ้าของ
เอาไปยังดีละ เอาเลยเลยเลย
ว่ามันฉากเจ้าของ
ขึ้นไปต่อแถวอีกได้ป่ะค่ะ วันนี้บอสมีถ่ายรายการอะไรนะ รายการอะไร อยู่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะ
บาสแม่ทุนขนาดขาวใช่ปะ
อยู่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะพี่น้อง ตึกวันโดนเพลงตะกี้
เอาไม่บนหนีไม่บนหนี
แม่ พี่แจ็คกี้เจ้า
หัวหน้าไปเจอไม่บนหนี
<laughs> เจ้าเดาเก่ง
แจกเงินอีกแล้วพี่น้อง
ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะนี่หนูสัญญาว่าเงิน100นี่หนูสิใช้
แจกอีกแล้วแจกแล้วแจกอีกแจกไม่มีวันสิ้นสุด
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
หมอลำใจเกินร้อยแจกอย่างเดียวแจกค่ะแจก
อ้ายบอกว่าไปงาน
แจกค่ะแจกแจก
คอนเสิร์ต ได้ทิปได้เงินกลับมาก็มาแจกลูกน้องจั่งซี้คือบ่อยครั้งแล้วก็แทบทุกครั้งมากที่พี่บอยไปงานแล้วก็กลับเข้ามาบ้านพี่บอยก็จะมาแจกแบบนี้
เอาแถวสองรอบเลยป่ะคะ
อ้ายบอกว่าช่วงนี้อ้ายมีงานเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราซ้อม พักวงมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างแล้วเราก็ต้องซ้อม
นี่น้องๆแดนเซอร์เฮานะคะ
อ้าย
ประมาณ
เป็นผู้ไปหามาได้อ้ายก็มาจุนเจือแล้วก็เลี้ยงเกื้อกันอยู่ในบ้านพักเพราะว่าเราก็ส่ำ
120 ชีวิตสำหรับปีนี้ หลายแห้ง
20 กว่า
เรือนหนึ่งครอบครัวเดียวกัน
120 กว่าชีวิต แต่ว่าสุดพ่อกันใส่หรอแม่
นี่แหละค่ะพี่น้องความอบอุ่นที่มี บ่ได้อวดมั่งอวดมีหรืออวดร่ำอวดรวยแต่มันเป็นการ
ตอนนี้สุดพ่อกันใส่แล้ว
เกื้อกูล เจือจุน
แจกอย่างเดียวพี่น้อง
เลี้ยงดูซึ่งกันและกันพี่น้อง
แจกหมอลำใจเกินร้อย
อุ้ย ผู้นี้ผู้ใดนี่
เป็นแบบนี้มาแต่หลายปีเป็นแบบนี้มาแต่ใดแต่ไร
อย่าหาเบาเด้อ
แอนหน้าที่พี่พูด ใช่ที่บอก เอาไปยังแอนหน้าที่ สาวญี่ปุ่นนะ สาวตาต้าญี่ปุ่นเต้เต้สาวกาตาซุ่มอยู่อ่างใส่น้ำ
<laughs>
ซุ่มผสมน้ำเอาซื้อ ยืนแจกที่3 นาที
นี่เอาปากกาซีปากกาขึ้นมา
แดนเซอร์หลายโอ้
ไม่ใช่นิกกี้ไม่ได้ดอก
เอาไปอีกนัดก็ได้แล้ว
นิกกี้ไม่ได้ดอกเบิดแล้วคณะ
<laughs>
นี่เหี่ยหามึงเอ้ย
ซักสูอยู่
น้องเต้เต้
ไอ้ประท่านได้ลูก
ทีมบายสีมาเอาแต่แม่ ทีมบายสีลูกแต่แม่แล่น
แล่นเร็ว
ค่ากาแฟ
แล่นแล่นแล่น
มันต้องมีคนไปหาบ อีหนิ่งบ่ได้ไปหาบ
ธนเดช
อีหนิ่งมันซ้อมลำก็เลยบ่ได้
เสือธนเดชคือเป็นคุยคนอยู่นะจ๊ะ
เอานี่แหละพรีเซนเตอร์ต้องเขาเลย
คนทุกน้องคนสัตว์
หนูเบียร์หนู
บอ
ชุดหนูมันเป็นเหล้าอยู่ไหม
ขอนอนอยู่พุ่ม ว่าหันขอนอนอยู่พุ่ม
แป๊บนึง
หนู แม่ถ่ายมุมเสยนะลูก
อันนี้แดนหญิง
แดนหญิง
ขอท่าฉีกขา ขอท่าฉีกขายั่ว
ๆ แดนหญิงแท้ผมยาวเกล้าผม เกล้าหมอน เข้าไปซ้อมกันดอกหาจากเข้าไปที่
ไปเถอะแม่
ฉากนั้นอะ พี่น้อง ขอบพระคุณบอสมากๆ เลยนะครับ